สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Tom review เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีส่งงานสองท่านนะครับ คุณกำไลนะครับ สิบเดือนสิบเอ็ดหกเจ็ดครับผม แล้วก็ นี่อีกท่านหนึ่งครับ คุณสรายุทธนะครับ สิบเดือนสิบเอ็ดหกเจ็ดเหมือนกันครับ เหมือนเดิมนะครับ ไอ ดี ไลน์ tom dot แล้วก็รีวิวครับ ก็ ถ้าแอดไม่ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งกดเพิ่มเติมไว้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับผม ตรงท้ายชื่อคลิปครับ ก็ เหมือนเดิมครับ สตีเว่น เบอร์ สอง ครับ ของใหม่มือหนึ่ง อันนี้คุณกำไรแล้วคุณสรายุทธ มีสั่งลูก อาร์ ดับเบิลยู เอส ด้วยนะครับ ทั้งสองท่านเลย นี่นะครับ อันนี้ของคุณสรายุทธครับ เหมือนกันครับ ลูก อาร์ ดับเบิลยู เอส ครับ เป็นหัวโดมนะครับ อันนี้เหมือนกันครับ ของใหม่มือหนึ่งครับผม โอเคนะครับ สนใจก็ทักมาได้ครับผม สวัสดีครับ